ต้นไม้ล้านมากค่ะไม่ใช่ต้นไม้จ้ะหัวกูนี่ล้านไม่ใช่ต้นไม้ล้านจ้ะมึงก็โง่นะว่าต้นไม้ล้านมากหัวกูนี่ล้านมากมึงพูดให้มันถูกต้องหน่อย นี่มึงกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริงนะเนี่ยใส่ร้ายต้นไม้ว่าล้านมากหัวกูนี่ล้านมากมึงพูดผิดพูดใหม่ พูดให้มันถูกต้องหน่อย ใช้ภาษาไม่ถูก พูดไม่ถูกกับเรื่องกับราว สระหัวอาทิตย์ละกี่ครั้งสระทุกวันจ้าเช้าเย็น ดื่มไวน์วันละแก้วก่อนนอนหลับสนิทข้อห้าแก้วมึงคือแก้วนี้หรือเปล่า แก้วนี้วันละแก้วแดกไวน์วันละแก้วคือแก้วนี้ใช่ไหมคือแก้วมึง limit ไหนอะเอาแก้วอะไร แก้วอะไร คำถามคือแก้วอะไร มึงก็อ้างแก้วอะแต่แก้วอะไรอะปัญหาแก้วเล็กหรือแก้วใหญ่เดี๋ยวมึงก็อ้างเอาแก้วใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแก้วใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วมึงบอกแก้วเดียวจะได้นอนหลับสบายเดี๋ยววันมึงเครียดมึงก็กินแก้วใหญ่ อย่าเรียกแก้วเลยเรียกโอ่งเถอะเรียกกระติกก็ได้ เปลี่ยนชื่อเรียกเถอะอย่าแก้วเลยกูว่าใช้คำว่ากระติกกระป๋อง โอ่ง กะละมังกระปุกก็ได้ แก้วลิตรเออนั่นน่ะ อยากนอนอยู่บ้านจังเลยทำยังไงดีคะติดเตียงสิจ๊ะ มีแข้งมีขาทำทุกอย่างได้ปกติแต่อยากนอนเฉยๆอยู่บ้านติดเตียงจ้า ป่วยติดเตียงซะนะเออ นั่นแหละมึงได้นอนอยู่บ้านแน่ อาจารย์คะหนูไปส่องกระจกตามที่อาจารย์บอกแล้วไม่เห็นเปรตค่ะเห็นแต่คนสวยกระจกป้ามันเป็นกระจกแปดเหลี่ยมเหรอกระจกไว้โคยแล้วมีสิ่งอยู่ในกระจกใช่ไหม สิ่งคาบดาบใช่ไหม ก็ไม่แปลกใจที่เห็นคนสวยนะเพราะสิ่งคาบมึงเรียบร้อยแล้วนะ ทั้งมันหน้าอะไรเกินนะกูว่ากระจกแตกไปแล้วมั้งนะกูว่า กระจกมึงปลุกเสกมาใช่ไหมมาจากหมอดูคนหนึ่งที่เขาขายใน ติ๊กต็อก ใช่ไหมเนี่ย ก็แบบเป็นกระจกส่องผี อาจารย์คะทำยังไงให้ได้สามีรวยคะอันดับแรกคือมึงต้องสวยก่อน ถ้ามึงไม่สวยไม่มีประโยชน์กูบอกเลยไม่สวยก็เหนื่อยหน่อยนะ มึงสวยไหมล่ะถ้าสวยก็มีโอกาสได้ผัวรวย สวย ด้วย เก่งด้วย ก็อาจจะได้ผัวรวย อันดับแรกทำยังไงทำหน้า ถ้าทำไม่ได้ทำใจ นั่นแหละวิธีเดียว ทำไมเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดแล้วก็ผู้ใหญ่มันโดนเป็นหมาหมากัดไปก่อนมึงแล้วไงมึงเดินตามเขานี่หมาก็กัดผู้ใหญ่มึงไปก่อนแล้วฟัดขาผู้ใหญ่มึงไปก่อนแล้วมึงเดินตามเขามึงก็ล่อก็วิ่งหนีนี่มึงวิ่งหนีทันไงมึงเอาผู้ใหญ่ล่อไว้เรียบร้อยแล้วนี่ อาจารย์แอดมินของอาจารย์สวยมาก ขอมาเป็นเมียได้ไหมใครวะสวยแอดมินกูคนไหนสวยวะ มึงใช้อะไรมองอ่ะ มึงใช้ส่วนไหนมองอ่ะ อยากได้แอดมินกูว่าสวยอะนะใช้อะไรมองอ่ะ จริงเหรอ มึงคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ ทำไมกูไม่คิดเลยล่ะ ทำไงให้เขากลับมาคะ โอ้ยเขาไม่กลับมาแล้วไม่ต้องไปทำนอนเอาพัดลมเป่าหอยเถอะสบายใจกว่า ให้หอยมันมีความเย็นช่วงนี้กำลังหน้าหนาวเลย มึงจะคันอะไรนักหนากับไอ้คนเก่าเนี่ยไปหาคันกับคนใหม่ได้แล้วจะมานั่งจมปักอะไรอยู่ที่เดิม เปลี่ยนอัน ฤดูหนาวแล้วเปลี่ยนฤดูกาลแล้วผัวเก่ามึงเป็นฤดูร้อนอันนี้ผัวใหม่แล้วเป็นฤดูหนาวหาใหม่ หาสิ่งที่มันอบอุ่น ต่อหอยของมึงโน่นไม่ใช่ไปนั่งหาหำ เย็นเย็นเยือกเหมือนเดิม มึงก็เย็นมันก็เย็นต่างคนต่างเย็นแข็งทื่อกันไปตามเหตุตามปัจจัยจนนำมาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจ มึงต้องหาของที่อบอุ่นได้แล้ว มึงจะไปหาอะไรคันกับเรื่องเดิมๆ หาผัวให้มันครบสามฤดูไปนู่น มีทีละคนนะอย่าไปมีหลายคน ไปหาอาจารย์ตอนเที่ยงคืนได้ไหมคะได้แต่กูไม่เปิดประตูบ้านต้อนรับมึงไงกูไม่รู้เป็นผีสางนางไม้ที่ไหนมาหลอกมาหลอนกูหรือเปล่า และสภาพสารรูปอย่างมึงเนี่ยกูว่าไม่พ้นจากผีสางนางไม้อะนะ กูไม่เปิดประตูให้มึงหรอกกูไม่ร้องมึงเรียกร้องกูกูไม่ทักด้วย เดี๋ยวมึงเข้าบ้านกูได้ กูมียันนะกูบอกก่อนนะ หน้าบ้านกูมียันนะ ยันโครมเขาให้ นั่งรอก๋วยเตี๋ยวนานมากทำยังไงให้ใจเย็นคะเลิกแดกจะกลับบ้าน กลับบ้านนอนจะเปิดพัดลมเปิดแอร์ กูว่าจะสบายใจไม่โกรธใจเย็น แนะนำนะวิธีการ เอ่อทำยังไงให้ใจเย็นแค่รอก๋วยเตี๋ยวชามเดียวไม่มีปัญญารอเลิกเลิกแดกออกจากร้าน หนูไปอนาคตมาแล้วค่ะแล้วรู้ว่าอาจารย์ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้ามึงเพ้อจ้ะรับยาช่องสามนะ เพ้อแล้วกูว่าไปเห็นกูในอนาคตเนี่ย ว่ากูเป็นอะไรเนี่ยมึงสามารถพยากรณ์พระพุทธเจ้าได้เหรอ มึงเป็นใครมึงเป็นพระพุทธเจ้าเหรอ ถ้าเก่งกว่ากูขนาดนั้นก็ไม่ต้องเรียกกูว่าอาจารย์แล้ว ซื้อโทรศัพท์ใหม่เอาเข้าบ้านวันไหนดีครับ
เขาถามพี่ตอนแรกพี่ว่าไม่ได้เอาไง
อ๋อหมายถึงว่ามึงซื้อโทรศัพท์ใหม่ไม่กล้าเข้าบ้านจะดูฤกษ์เนี่ยเหรอได้กูดูให้ ปีหกพัน เอาเข้าบ้านวันจันทร์ที่หนึ่งปีหกพัน ซื้อไว้วันนี้เลยนะแล้วเอาเข้าบ้านวันที่หนึ่ง มกราก็ได้ปีหกพัน ฟ้าใหม่วันดีเลิกดาวเลิกดีค่อยเอาเข้านั้นนะปีหกพัน อาจารย์ทำไมผมยุ่งกูไม่ได้เซ็ตผมจ้า
ขับเร็วไงเมื่อกี้โดนใบสั่งผมปลิวมา
โดนใบสั่งไปเลยจ้าผมปิวไงเมื่อกี้นี้
ชอบมาครับ
อาจารย์ชอบนั่งสั่นขาเสียบุคลิกค่ะเรื่องของกูจะบุคลิกกูไม่ใช่บุคลิกมึงไม่ต้องมาสารแหนกับบุคลิกกูกูจะเขย่าจะเขย่าหัวเขย่าขาเขย่าหามก็เรื่องของกูร่างกายกูไม่มีบุคลิกสละกูอ่ะมึงจะมายึดอะไรกับบุคลิก เพอเจอไร้สาระกูยังต้องมานั่งห่วงภาพลักษณ์อะไรอีกกูไม่สนใจอะไรกับภาพลักษณ์เท่านั้นแหละกูจะเขย่ามึงทำไมล่ะกูไม่ได้ไปเขย่าบนหัวกระบาลมึงนี่ พระพุทธเจ้าสอนให้สงบกายวาจาใจไม่ใช่เหรอครับอ่ะแล้วกูไม่สงบตรงไหนอ่ะ สงบของมึงหมายความว่าอะไรนอนเป็นซากศพเหรอฉีดฟอร์มาลีนเหรอ ฮะยอนยื่นมืออย่างนี้แล้วก็รดน้ำศพ หรือยังไง คือกูสอนทำสงบกายวาจากูต้องส่งอย่างนี้ อย่างนี้เหรอคือกูต้องสงบกายวาจาใจในการสอนธรรมะแบบนี้ คือสารรูปกับสภาพกูต้องเป็นแบบนี้เหรอหรือยังไงคำว่าสงบกายวาจาใจของมึงคือยังไงแล้วกูจะสอนธรรมะยังไงถ้ากูสงบแบบนี้ ตอบกูสิกูต้องสงบยังไง สอนกูสิอ่ะมึงเก่งจริงสอนกูหน่อยสงบยังไงพูดมา แบบไหนที่เรียกว่าสงบ มันปัญญาอ่อนอวดเก่งมากนะถ้ามึงไม่เปิดช่องสอนล่ะในเมื่อมึงบอกว่าพระพุทธเจ้าสอนอย่างนั้นพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ทำไมอาจารย์ไม่ทำตามไปเปิดช่องสอนสิกูจะรอดูสิใครจะไปฟังมึง อ่ะ ทำไมไม่ทำอ่ะ กูไม่เห็นมึงทำสักทีดีแต่มาสอนกูทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำไมไม่ทำอย่างนี้ แล้วทำไมมึงไม่ทำในเมื่อมึงสอนชาวบ้านได้มึงเก่งมากนักอ่ะทำไมไม่ไปเปิดกลุ่มสอนธรรมะตอบกูสิทำไม ตอบหน่อย มึงยังสอนกูได้เลยมึงเก่งขนาดนี้นะทำไมมึงไม่ไปทำเองล่ะไม่ทำถ้าทำไม่ได้นั่งเงียบๆไม่ต้องมีปากเสียงนั่งเงียบๆทำตัวเล็กๆไว้ไม่ต้องไปทำตัวใหญ่โตแต่ที่ไม่มีความรู้อะไรเลยนั่งเงียบๆตัวเล็กๆนะเออ กูดีใจมากอากาศหนาวแล้วนะโคราชสิบเก้าองศามาวันนี้กูจะเป็นกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วเนี่ยกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วมา มันต้องพูดธรรมะแล้วพูดแต่อุณหภูมิองศาเนี่ยมาเลยยี่สิบเชียงรายยี่สิบร้อยเอ็ดยี่สิบสี่ บุรีรัมย์ยี่สิบสี่ อ่านครพนมสิบสาม มาหาดใหญ่ยี่สิบห้าใครให้มากกว่านี้ไหมสวีเดนติดลบสององศามา ประมูลกันใครต่ำสุดมาใครจะเหนือสวีเดนติดลบสององศาใครจะลบมากกว่านี้ไหมมา มาเลย มา เยอรมันหกองศามึงยังไม่ได้ตอนนี้เขาติดลบสองอยู่มึงแค่หกเด็ดมาก อ่า เฮ้ยภูเก็ตยี่สิบแปดเลยเหรอแล้วทำไมอากาศมันอุ่นนะ บ้านอาจารย์หนาวเหรอคะบ้านหนูอยู่ใกล้ๆอาจารย์ไม่เห็นหนาวเลยค่ะก็มึงหนังหนาไงมึงเลยไม่หนาวหนังวัวหนังควายอะนะผิวหนังมึงน่ะ หนังกูหนังคนไงเลยหนาว ยี่สิบหกองศามึงบอกไม่หนาว หนูคันหอยต้องทำยังไงคะ คือมึงต้องตั้งคำถามแบบนี้กูเลยเหรอ มึงรู้จักแปรงทองเหลืองมะ แปรงทองเหลืองที่เป็นแปรงลวดขัดพื้นคอนกรีตอะ แปรงลวดอะนั่นอะเอาไปขัด ใช้น้ำยาเป็ดฝาม่วง ขวดม่วงนั่นอะเอาอันนั้นไปขัด เดี๋ยวหาย เอามึงถามกูก็ตอบไม่ต้องกลัวกูตอบให้ กูตอบให้เลย มึงไม่ต้องกลัวกูจะเขินอายอะไรมึงกล้าถามกูกล้าตอบมึงรับคำตอบกูให้ได้ก็แล้วกัน
พระชอบผู้หญิงหรือผู้หญิงชอบพระแบบไหนผิดกว่ากันอันนี้ใครคิดนะเนี่ย
พระชอบผู้หญิงเหรอ
เออ
ผู้หญิงชอบพระอะไรผิดกว่าการผิดทั้งคู่แหละเออมันคันทั้งคู่มันก็ต้องโดนกระโถนทั้งคู่เหมือนกันน่ะพระจะไปชอบได้ไงอ่ะสำรวมระวังดิรักษาพรหมจรรย์น่ะแล้วผู้หญิงสารแหน่เราไปชอบพระผู้ชายเยอะแยะในโลกเนี่ยมีตั้งมากมายไปตามคุกบางขวางก็ได้ถ้ามึงคันขนาดนั้นหาไม่ได้ขนาดนั้นแหกคุกเข้าไปเลย เออมันจะยากอะไรล่ะ แฟนค้นหาคำว่ามีแฟนแล้วรักอีกคนทำไงดี แฟนตอบกลับมาว่าหาเฉยๆคือเขามีคนอื่นใช่ไหมคะมึงอย่าเพ้อ การที่เขาหาข้อมูลน่ะเขาอาจจะเตรียมไว้ก่อนก็ได้เผื่อวันหนึ่งข้างหน้าเขารำคาญมึงน่ะ มึงเห็นอย่างนี้แล้วมึงก็ต้องทำอะไรล่ะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองสิ แสดงว่าเขาเริ่มจะหาคนใหม่แสดงว่าสันดานมึงใช้ไม่ได้เนี่ยเขาปรับปรุงตัวเองใหม่สิ เขาดูเฉยๆมึงก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปว่าเขาอาจจะมีคนใหม่ก็ได้มึงก็แค่ยอมรับตามความเป็นจริงที่เขาต้องมีคนใหม่ มึงจะไปตีอกชกตัวไปเพื่ออะไรมันไม่มีประโยชน์นะ เมื่อวานเห็นคู่แฝดอาจารย์อ๋อ
แต่เหมือนจริงนะอาจารย์
กูเหมือนจริงกูเห็นกูยังตกใจเลยอ่ะ กูแทบจะหันไปกูแทบจะโทรหาแม่กูเลยมีลูกไหนมีลูกที่ไหนอีกหรือเปล่าเงี้ย เหมือนกูเป๊ะมากเมื่อวาน ยืนไลฟ์สดอยู่กูอยากจะรู้เหมือนกันว่ามีใครไปเดินทักเขาหรือเปล่ามีคนบอกว่านึกว่ากูไปยืนไลฟ์สดอยู่ กูหันไปหาโอ้ยตายแล้วถ้าใส่ชุดเดียวกูดีแทนกูได้เลยนะเมื่อวานนี้กูน่าจะเตรียมชุดไปสักชุดหนึ่งให้มันใส่ และให้มันยืนถ่ายรูปแทนกูนะ กูจะได้ไปทำอย่างอื่นต่อแต่หลังเดี๋ยวกูจะน่าจะพกไอ้คนนี้ไปด้วยคนหนึ่งและยืนถ่ายรูป กูจะได้ไปงานอื่นต่อไปได้ไม่ต้องมายืนถ่ายรูปนะกูชอบเลยเนี่ย
ดีดีครับอาจารย์ไอเดียดี
แล้วเวลากูจะไปเยี่ยวต่อไปนี้ที่ไหนเนี่ยกูเอามันลงไปก่อน ให้ไปยืนดักรอคนถ่ายรูปก่อนแล้วกูแอบเข้าห้องน้ำ น่าจะดีนะเนี่ยกูว่า ให้มารับจ็อบอย่างเดียวยืนถ่ายรูปแทนกูนะ
ต้องไปดัดฟันมาก่อนนะอาจารย์
เออเดี๋ยวไปให้มาใส่เด็กดัดฟันหน่อยจะได้เหมือนเขาเรียกนะอาจารย์เบลอเหรอ เห็นชื่อคุณคุณว่าอาจารย์เบลอสแตนอะไรนะสตันแมน ทรงเดียวกันเลยแว่นเอิงแว่นตา กูเห็นแวบแรกกูยังตกใจเลยอ่ะ ให้ผัวใช้อาทิตย์ละสองร้อยน้อยไปไหมคะ ผัวมึงเรียนหนังสืออยู่เหรอมึงให้เขาวันละสองร้อยอาทิตย์ละสองร้อย เด็กทุกวันนี้ไปโรงเรียนยังวันละร้อยเลยนะมึงมึงให้ผัวมึงสองร้อยเขาแดกข้าวยังไงกูอยากรู้เดินทางไปทำงานยังไงเติมน้ำมันยังไงใช้ชีวิตยังไงเดือนอาทิตย์ละสองร้อย มึงปัญญาอ่อนมาเนี่ยอาทิตย์ละสองร้อย เป็นใครเป็นผัวอีนี่อ่ะเป็นกูกูเลิกนะให้กูใช้อาทิตย์ละสองร้อยกูเลิก มึงใช้ตามความพอใจสนุกสนานกับเงินทองที่ผัวมึงฝากไว้กับมึงแต่มึงให้ผัวมึงให้ใช้วันละสองร้อยเนี่ยนะ ห้าสิบบาททุกวันนี้ยังกินข้าวไม่พอเลย แล้ววันหนึ่งสามมื้อวันละห้าสิบมื้อละห้าสิบวันละร้อยห้าสิบมึงให้เขาใช้อาทิตย์ละสองร้อยเนี่ยนะปัญญาอ่อนหรือเปล่า ใครเป็นผัวมันวะเลิกกับมันเถอะ ไปหาเมียใหม่เถอะกูแนะนำอ่ะนะหรือไม่ต้องมีเมียเลิกกับมันซะ มึงเก็บเงินไว้ทำชีวิตมึงให้ดีเถอะ โอ้ยกูสังเวชเหลือเกินที่ละสองร้อยวันหนึ่งผัวมึงทิ้งมึงอย่ามาโอดควรนะมึงให้เขาใช้วันละสองร้อยเนี่ย มึงอย่ามาร้องไห้ฟูมฟายน้ำตาไหลนะกูบอกก่อนกูจะกระโถนตีกระบาลซ้ำก็ให้ ให้วันละสองร้อย มึงยังใช้ไม่พอเลยอาทิตย์ละสองร้อย มึงจะมาให้เขาอาทิตย์ละสองร้อย มึงใช้ยังไง ขนาดนิ้วมือยังสวยตายตายนิ้วมือกูนี่นะสวย มึงไปเอามาจากไหนนิ้วมือกูอย่างกับเล็บตีนเนี่ย เนี่ยนะสวยมึงดูดิข้อนิ้วกูแตกสารพัดจะแตกมึงบอกนิ้วกูสวยนะมึงดูเนี่ยแหกตาดูเนี่ย เนี่ยนะนิ้วสวยนิ้วอย่างกับกรรมกรเนี่ยนะ มึงใช้ตะตุ่มดูเหรอนี่ลูกกระตาหรือลูกตะตุ่มเนี่ย ช่างกล้าเหลือเกินนะใช้คำว่านิ้วสวย มือกูเนี่ยยังกับใบลานมึงดูแหกตาดูมือกูเป็นเบลเลอร์เทอร์นี่ มึงเอาอะไรมาสวยก่อน กล้าสวยเนาะ ถ้าใส่เสื้อคนตื่นธรรมจะไปวัดโดนไล่ออกจากวัดไหมครับกูก็เห็นเขาใส่กันไปมึงรู้ไหมเสื้อคนตื่นธรรมเนี่ยเขาใส่ไปทำอะไรกันบ้างกูเห็นยันใส่ไปเป็นร่างทรงอ่ะ ใส่ไปรับขันครอบครูเนี่ยเสื้อคนตื่นธรรมหลาเลยกูจะบอกให้ไปทั้งผัวทั้งเมีย กูเห็นรูปแล้วกูฮามากเลยอ่ะไปนั่งครอบหัวครอบครูฤาษีปู่พ่อแก่แต่ใส่เสื้อโลโก้คนตื่นธรรมหลาเลยแล้วเสื้อแท้แล้วไม่ใช่เสื้อปลอมนะมึงกูจะบอกให้ กูฮามากไปรับขันไปครอบเศียรปู่ฤาษีแต่เสื้อคนตื่นธรรมนี่คือหลาเลย ใครจะไล่มึงออกล่ะ
พอดี ทำอะไรดีอะ หนูไม่มีคำถามอะไรเลยค่ะแค่อยาก เออแค่ตื่นเต้นดีใจแล้วก็ แค่นี้ค่ะอาจารย์
เออสาธุ มึงตื่นเต้นดีใจกูนี่เหนื่อยใจ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะอาจารย์
อืม
สวัสดีค่ะ
จ้า
แล้วคุยกับอาจารย์แล้วมันมีความสุขไม่รบกวนเวลาอาจารย์นะคะแค่นี้ค่ะ
โอ้ยแต่ละคนแต่ละคนมันเป็นอะไรกันนักหนาวะเนี่ย ขึ้นมาทักทายสวัสดีมึงไม่ต้องขึ้นมากันนะไม่ขึ้นมาตั้งคำถาม มันไร้สาระจริงๆ กูปวดกระบาลวันหนึ่งกูต้องมาเจออะไรนักหนาเนี่ย
ค่ะอาจารย์
ดีจ้า จ้า
อาจารย์คะอยากจะ ถามอาจารย์เรื่องหนึ่งค่ะ
อืม
อาจารย์อ่า เคยเคยเป็น คริสเตียน ใช่ไหมคะ
จ้า
อาจารย์อาจารย์รับบัพติศมาหรือยังคะ
รับแล้วจ้า
โอ้ขอบคุณพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพระพรนะคะ
จ้า
ขอพระเจ้าอวยพระพรนำทางค่ะ
นำทางไปไหนอีกอะ
ฮะ พระเจ้านำทางนะคะ
นำทางไปไหน
ไม่ว่าอาจารย์จะไปไหน อาจารย์ไปไหน
อาจารย์มีแต่
ก็ให้แบบ
อาจารย์มีแต่จี พี เอส นำทางไม่มีพระเจ้านำทาง
ปลอดภัย
จี พี เอส เนี่ยนำทางอาจารย์อยู่เนี่ยพระเจ้านำทางอาจารย์ไม่ได้นะ
มีค่ะ
มันจะมีได้ยังไงถ้างั้นปิด จี พี เอส อาจารย์หลงทางเลยนะ จี พี เอส เนี่ยนำทางอาจารย์ได้พระเจ้านำทางไม่ได้นะ
อาจารย์อาจารย์คะ อาจารย์อาจารย์อาจารย์ต้องมีค่ะอาจารย์มีค่ะ
ไม่มีจ้า
อาจารย์ต้องมีค่ะ
ไม่มีจ้าไม่มีก็คือไม่มีจ้า
พระอาจารย์พระเจ้าต้องคุ้มครองอาจารย์อยู่แล้วล่ะค่ะ
คุ้มครองยังไงล่ะ
พระเจ้า
อธิบายลำดับการคุ้มครองของพระเจ้าหน่อยจ้า
อาจารย์ไม่ว่าอาจารย์จะอยู่ที่ไหนทำอะไร พระเจ้าก็ต้องคุ้มครองค่ะ
คุ้มครองยังไงถ้าเราจะคุยกับอาจารย์ต้องมีเหตุผลนะอย่ามาแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดแบบนี้
ค่ะ
เราพูดมาว่าคุ้มครองยังไง
อ๋อพระเจ้าอ่าดูแลอาจารย์อยู่ค่ะ
ดูแลยังไงดูแลยังไงตอบให้ได้ว่าดูแลยังไง
เอ่อพระเจ้าดูแลคุ้มครองนำทาง
ดูแลยังไงนำทางยังไงอธิบาย
ไม่ว่าอาจารย์จะอยู่ที่
สรุปเราจะคุยกับอาจารย์ไหมถ้าคุยแล้วไม่ตอบลง เสียเวลาเราจะคุยกับอาจารย์ต้องตอบอาจารย์ให้ได้ว่าคุ้มครองยังไงตอบ
อ๋ออหนูหนูอธิษฐานให้อาจารย์ค่ะ
ไม่ต้องอธิษฐานถ้าอธิษฐานลงไปอธิษฐานข้างนอกไม่ต้องเข้ามาเสียเวลาคุย
หนูให้อธิษฐานให้พระ
เราไม่ต้องมาอธิษฐานตรงนี้เสียเวลาอาจารย์ต้องการคุยคนที่ตอบคำถามหรือโต้ตอบการคุยกันได้ ถ้าขึ้นมาอธิษฐานไม่ต้องอธิษฐานเสียเวลา
อาจารย์คะอ่ะ อาจารย์คะไม่ค่ะไม่เสียเวลาหนูอธิษฐานไม่ใช่อธิษฐานตอนนี้ค่ะแต่อธิษฐานทุกวันค่ะให้อาจารย์ค่ะ
เออ สรุปจะคุยไหมเนี่ย
ไม่ได้อธิษฐานตรงนี้ค่ะ
เออถ้าไม่คุยลงจะคุยไหมสรุป
อ่ะ พระเจ้าอวยพระพรนะคะ อาเมน
เออ ขออนุญาตเอารูปอาจารย์ไปสักนะครับมึงจะเอารูปหน้ากูไปสักเพื่อ ก็แล้วแต่มึงจะมึงอยากจะสักก็สักไปอ่ะกูไม่ได้ว่าอะไรแต่มึงจะไปสักทำไมหน้ากู เดี๋ยววันหนึ่งมึงเกลียดกูก็ไปหาลบอีกลำบากอีก
ลบแพงกว่า ลบแพงกว่า
เออลบแพงกว่าสักนี่มึงกูจะบอกให้วันนี้มึงรักกับกูดีมึงก็อยากจะสักกูวันหนึ่งมึงหน้ามึงเกลียดกูมึงก็จะไปหาลบรอยสักคิดดีๆกูไม่ค่อยจะสนับสนุนนะใครจะมาสักอะไรชื่อกูอะไรกู หน้าตูหน้ากูอะไร ไม่สักทำไม เดี๋ยววันหนึ่งเกลียดกูก็วิ่งอุตลุดหาอีกจะหาอะไรมาลบเอาสกอตเทปมาปิดอีกเอากระดาษกาวหนังไก่มาติด หาที่ลบไม่ได้ก็หงุดหงิดใจอีกเดือดเนื้อเราจะร้อนใจเดือดเนื้อรำคาญอีก สรรหา มึงอย่าคิดว่ามึงจะรักกูไปตลอดนะวันหนึ่งมึงอาจจะเกลียดกูก็ได้ มึงอย่าคิดว่ามึงจะดีกับกูไปตลอดวันหนึ่งมึงอาจจะฆ่าพยาบาทมาดร้ายกูก็ได้อนิจจังมันไม่เที่ยงนะมึง อย่าไปเอาอะไรติดตัวไม่มึงจะรักใครจะพอใจอะไรใครแค่ไหนแค่นั้นแหละมึงไม่ต้องเอาไปติดตัวหรอกติดไว้ในใจโน่น วันนี้เมื่อกี้เจอคุณยายแปดสิบ เปรี้ยวมาก แต่งตัวน่ารักคือเขาแต่งตัวสุภาพหมายความว่าคำว่าเปรี้ยวของกูหมายความว่าผมสั้นหัวขาวแต่งหน้าแต่งตาทาปากไม่เหมือนคนแปดสิบเลยมึง เหมือนประมาณหกสิบเอาจริงๆหกสิบเจ็ดสิบไม่ถึงอ่ะว่าหกสิบกว่าอ่ะ แล้วเขาวิ่งออกมาหากูมาขอถ่ายรูปแล้วร้องไห้ ดีใจที่ได้เจอเขาบอกตีหนึ่งตีสองยังนอนฟังอยู่เลย น่ารักมาก เขาบอกน้ำตาไหลเลย วิ่งมาตอนยืนถ่ายรูปกับกูแล้วตัวเขาโดนตัวกูหน่อยนึงอย่างนี้เลย โอ้ยกูเห็นความตั้งใจคนแก่เนาะแปดสิบมานะวิ่งออกมาสี่คูณร้อย คุณยายเฟียอ๋อเห็นแล้วใช่ไหมเมื่อกี้อ๋อในกล้องมาถ่ายอยู่เหรอ อ๋อเหรอนึกว่าไม่เห็น แปดสิบนะมึงนะน่ะ วิ่งมาโอ้โหกูเชื่อเลย กลัวไม่ทันกูคุณยายน่ารักมาก จริง ยังดูสวยอยู่เลยยังดูสาวอยู่เลยยังดูไม่แก่หน้านี่ตึงเปี้ยเลยแปดสิบข้างบ้านกูนี่หนังตานี่ลากพื้นดินแล้วกูบอกให้ นมนี่แตะรองเท้าเลยกูบอกให้ความยานน่ะ แปดสิบแถวบ้านกูนี่ไม่เหลือชิ้นดีแล้วเละเทะหมดแล้วหลุดลุ่ยหมดแล้วกูบอกให้ หลุดลุ่ยเลยแถวบ้านกูแปดสิบเนี่ย หลุดลุ่ยหมด มึงดูแปดสิบคุณยายคนนี้สิตัวจี๊ดเลยเนี่ย ตัวจี๊ดแห่งวงการ แปดสิบแถวบ้านกูนี่พังยับเยินหมดแล้วไม่เหลือชิ้นดี อะไรนี่หาซ่อมไม่ได้เลยกูบอกให้ ผุพังรุ่นปลูกสะระแหน่อย่างเดียว ผูผุกูบอกให้ เออแต่งตัวอย่างน่ารักเลย ลูกหลานดูแลดีเนี่ยมึงดูเขาดูแลตัวเองดีเห็นไหมมีความสุขมาดูคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอายุแปดสิบมานั่งดูคอนเสิร์ตชีวิตมีความสุข happy ไม่เครียดคัด คนแถวบ้านโกรธกูพูดความจริง ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย แปดสิบแถวบ้านกูนี่นอนติดเก้าอี้แล้วกูบอกให้นั่งติดเก้าอี้แล้ว เวลาจะลุกไปอาบน้ำทีหนังยุ่ยติดเก้าอี้เลยกูบอกให้ เออแผ่นหลังนี่ลอกติดพนักเลยกูบอกเลย เดี๋ยวจะไปฟ้องร้อง เอาเธอบอกว่ากูทำปฏิทินฟ้องร้องกูเรื่องอะไรวะ เขาบอกว่าอาจารย์จะไปทำอะไรนะมันมีรูปกระโถนไงมีรูปปลากระโถนบอกเอาไปลงได้ยังไงรูปปลากระโถน อ่าแล้วเวลาทหารถือปืนลงทำปฏิทินน่ะทำมันได้ไงอ่ะกูงงมากเลยอ่ะอันตรายกว่ากระโถนกูอีกนะ ปฏิทินนูดอ่ะ ปฏิทินเหล้าเขาเรียกปฏิทินอะไรนะดิเจซี่ป่ะ ปฏิทินนางแบบจุกนมอย่างเงี้ยมึงเคยเห็นหรือเปล่า กูเห็นแจกกันเกลื่อนไปหมดจ้ะนะแต่กูทำท่าเคลี้ยงกระโถนนี่คือจะเป็นจะตาย จะฟ้องร้องกูขึ้นมาซะงั้นน่ะ เพอเจออะไรวะกูงงมากเลยอ่ะ แล้วหนักไปกว่านั้นคือ อะไรวะ กูจำไม่ได้ละ กระโถน มันมีครั้งหนึ่งกูไปบรรยายธรรมที่มหอการค้า แล้วมันจะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ เขาขอให้กูเอากระโถน เคาะหัวเขาหน่อย เออเขาขอกูก็เออเบาๆ เขาขอคนอื่นยุ่งทำไมกูไม่เข้าใจอ่ะเขาขอกูไม่ได้ทำร้ายเขา แล้วมันก็พูดว่าตีแรงๆหน่อยอาจารย์กูบอกว่าไม่ได้ตีแรงๆได้ยังไง เขาก็เปิดคลิปให้กูดูแต่แบบจริงจังว่ากูทำร้ายนักเรียน อาการนั้นเนี่ยนะว่าคืออาการการทำร้ายนักเรียนไปเอามาจากไหนอ่ะ โอ้ เหนื่อยเหนื่อย